คำเตือน กดไลค์แล้วจะติดตา กดติดตามแล้วจะติดใจ ปั๊มปั๊มปั๊ม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ News of the Day นะครับ วันนี้เรามีข่าวของลิเวอร์พูลมาฝากกันนะครับ หลังจากที่ตกเป็นข่าวมาเนิ่นนานนะครับ ระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับเจ้านักเตะดาวรุ่งอย่างคิลิยาน เอ็มบัปเป้จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะ เนื่องจากในตอนนี้นะฮะกำลังตกเป็นข่าวหนาหูกับลิเวอร์พูลนะฮะ หลังจากที่เจ้าตัวจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่เนื่องด้วยเจ้าตัวก็มีข่าวมาตลอดกับเรอัลมาดริดเช่นกันนะครับ โดยที่เจ้าหนูคนนี้เองนะครับมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ และค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะ ถือว่าค่าตัวระดับนี้เป็นค่าตัวที่ มหาศาลสำหรับหลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่เช่นกันนะครับ แต่ล่าสุดนะครับเหมือนลิเวอร์พูลจะเจอทางออกนะครับ มีรายงานจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะฮะ กลุ่มเจ้าทีมของลิเวอร์พูลนะฮะ คิดแล้วว่าถ้าต้องการขายซาดิโอมาเน่ให้กับเรอัลมาดริดนะฮะ พวกเขาก็จะหันไปคว้าตัวคิลิยานเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมให้จงได้นะครับ เพราะในตอนนี้นะซาดิโอมาเน่นะครับกำลังเป็นที่โปรดปรานของ ซินดีซีดานนะครับกุนซือของทางเรอัลมาดริดเองนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวลงสนามไป สามสิบแปด นัดในทุกรายการนะฮะ ยิงไปกว่า สิบแปด ประตูบวกกับอีก สิบสอง แอสซิสต์นะครับ และจากรายงานนะฮะ เจ้าตัวของซาดิโอมาเน่เองเนี่ยจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะฮะ หรือว่าราวๆประมาณ หกพัน ล้านบาทนะฮะ โดยหากดีลการซื้อขายนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ นั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องจ่ายเงิน อีกเพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะในการที่จะคว้าตัวคิลิยานเอ็มบัปเป้จากปารีสนะฮะ และดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะฮะ เนื่องจากณปัจจุบันนะสโมสรลิเวอร์พูลได้เซ็นสัญญากับทางไนกี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ และจากสัญญานั้นเองนะฮะลิเวอร์พูลก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จากไนกี้มาด้วยนะฮะ ยังไม่จบนะฮะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลมีผลประกอบการนะครับเป็นสถิติใหม่เลยนะฮะ ทำกำไรโดยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทด้วยนะฮะ โดยที่ถึงแม้ว่าทางสโมสรเองเนี่ย จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้คิลิยานเอ็มบัปเป้เนี่ยประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เช่นกันนะฮะ แต่ทางไนกี้เองก็ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะ จ่ายค่าเหนื่อยช่วยให้กับลิเวอร์พูลนะครับในการ ดึงนักเตะตัวนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้นะฮะ เนื่องจากว่านักเตะคนนี้เนี่ยหากมาร่วมทีมแล้วเนี่ย นะครับจะเป็นผลดีกับบริษัทด้วยแล้วก็ทางของสโมสรเองมากๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปตามแผนนี้แล้วเนี่ย ก็เป็นแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียซาดิโอมาเน่ให้กับเรอัลมาดริดไปนะฮะหากทำตามแผนนี้นะฮะ อาจจะเป็นดีลประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ได้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอัปเดตกับทางช่องนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
คำเตือน กดไลค์แล้วจะติดตา กดติดตามแล้วจะติดใจปั๊มปั๊มปั๊ม